วันนี้นะคะ นอนตื่นสายค่ะ ไปว่านอนมาเหนื่อยเหนื่อยเลยนอนตื่นสาย ก็เข้ามาสวนหลังบ้านนะคะ มาดูมะม่วงสุกนะ เมืองพุนเยอะแยะมากมายก่ายกอง กินไม่หมดมีแต่ไปวัดเอาไปแจกคน
ลูกนี่ส่งแม่
อันนั้นไม่เอาพ่อ เอาเหยียบใส่พื้นเลยมันเป็นปุ๋ยเลย เอาทิ้งมันต้องทิ้งไปเหยียบตรงนี้แหละตรงตีนพ่อนี่แหละ เยอะเลยนะคะ อันสามรสมันจะเป็นดอกอีกบ่นะ สามรสหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหม พ่อ
ครับ แม่นมาเที่ยง
สามรสหมดเกลี้ยงไม่เหลือสักลูกเหลือแต่
ลูกแน่
ลูกนี้ นี่ก็เยอะมากเลยนะ พ่อไม้มาต่อย แก้มแดงมันจะสุกหรือยังแก้มแดงๆเนี่ย แก้มแดงๆมันจะสุกหรือยังเนี่ย เอาผู้ เลี้ยงคุณพ่อ พ่อจ๋า
แดง แดงแดงแดงเอาไปหมด เออ อ่ะสูตรเดียวกับตัวผม
เออมันสุกแห้ง
มันหมดแห้ง
เออกินได้ป่ะเนาะ มีแต่แมลงวันทองกินนะคะคนไม่ได้กิน มีแต่แมลงวันลูกใหญ่ใหญ่เท่าหัวอุ้ย โอ้ย กองไว้ก่อนค่อยเก็บใส่กัน แข็งอยู่ป่ะพ่อ แข็งแข็งไหม
ไก่ มันกระเจาะอะไรพวกนี้เจาะมันแหละแต่ว่า เจาะยังไม่ลึก
เหมือนพูดหลายๆแห่งหลาย
พวกแดงๆแล้วเขากินกับลงมาได้แล้วกันเนาะ
เอา เรื่องกาวพ่อน่ะ สูงสูงพอ สูงสุดเลย
มันเสียยากเลย
เออนั่นละ
ก่อนเลยนะ
สูงสุดเออนั่นละ อึ๊บ นะวันที่สองนะพ่อ นะ
โอ้ยมันสุกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเอากัน เดี๋ยวมันจะ
ทั้งเทิงนั่นล่ะ หน่วยนั่นล่ะหน่วยที่สองนั่นล่ะ
เดี๋ยวอะ
เออทั้งเทิงนั่นล่ะทั้งเทิงเออนั่นล่ะนั่นล่ะถึงแล้ว บ่หน่วยนี่หน่วยมัน
ค่อยหู้อยู่ มันก็ซ้ำกันมัดมันก็แดงมัดนั่นละ นอกจากเอาไปเก็บไว้ นอกจากเอาไป บ่งไว้ โอ้โหให้มันสุกเอง มัน
อันนั้นมันขาด อันนี้มัดไว้ก่อน เดี๋ยวหาเชือกมัดไว้กัน ดกดกนะคุณแม่สวยปลูก
เสียแล้ว
เออ
ถ้ามันตอมเลยที่มันเจาะ
พี่พ่อ นี่เอานั่นนี่ สุกแน่คือกันนี่
เออมาคนที่มาเอาคืนเบิดเบิด
บ่เอาเบิดกับบ่ได้บางทีมันยังอ่อนอยู่เออนั่นล่ะ ถึงเลย อึ๊บ นี่น้อยนึงนี่พ่อ
ใส่
นี่ น้อยเดียวนะ
นี่วะ
นี่จ้านั่นละเอาเลย
เอาลูกสูงๆก่อน
เอาแดงๆก่อน
ลูกสูง
อันนี้ก็เอาเลยเดี๋ยวจะเจาะแล้วน้อยใหญ่ต้น นี่นี่ นี่แหละเอาเลย
ลูกไหนลูกนี้วะ
นี่แหละนี่
นี่วะ
เออนั่นแหละ แดงมา มันแดงแล้วมันก็นิ่มแล้วกันเนี่ย มันนิ่มแล้วก็มาเจาะ สองหน่วยเฮี้ยงกันเอาเลย ที่จะว่าจะเอาเมื่อกี้เนี่ย
เออแดงทุกวันแล้วนะ แดงทุกวันแล้ว
เอาไปบ่มไว้ปาดหัวบ่มไว้ ไปกิน กินหมักม่วงเนี่ยมันจึงถูก กินทุเรียนแล้วมันแพง หน่วยนี่ก็ สิเป็นแมงเจาะแล้วนี่ เห็นบ่นี่แมง
เริ่มเจาะแล้ว เริ่มเจาะแล้วเริ่มเจาะแล้วเริ่มเจาะแล้ว
นี่ไง ลูกโตโต พอทั้งพี่แดงจึงครึ่งอยู่ พอมาเอาข้างหนองน้ำนี่ปะ
แดงจึงครึ่ง
เออ
ก็เลยปีนขึ้น
ว่าบ่ปีนเอาเย็นอยู่นี่ นี่ อันสองหน่วยก็เอาเล่นสามหน่วย แดงๆตำๆนี่
นี่นะ
ใช่ เอาเลย เอาเลย เอาไปบ่มไว้ เดี๋ยวจะเอาซอยไปวัดป่า ดึง เออ ดกดก ปลูกอะไรก็ดก เนี่ยมันดิบๆมันก็เจาะแล้วนี่ พอจะเห็นว่าน้ำแตกแตกนี่
แม่น
น่ะ แตกไปเลย เอาอีกเลยหนึ่งพ่อ มันพิการ พิการต้องแต่งนี่
หมุนเข้าไปข้างในครับ
ต้องแต่งนี่ละ เอาเลย มันพิการ น้อยๆนี่
ใส่ไหม
นี่นี่ น้อยๆนี่
อะไร
เออ นี่ละ
เออ มันจะ
พิการ เอาสิเลี้ยงๆเทิงพุ่นน่ะ สี่ลูกทั้งนี้ก็พอละ นี่นี่ ใหญ่ใหญ่นี่
นี่เอา
เอาเลยตัวนั้นละ เอาเลย ดกดกนะคะ ดก ปลูกอะไรก็ดก ปลูกอะไรก็ดก
ลูกนี่เอาไป
เอาเลย ถ้ามันแม่งเอารถ
เริ่มเจาะ
หอมดอกไม้
เริ่มเจาะ
ดอกอินทผลัมที่เจ้าปลูกอยู่หน้าบ้านน่ะ ตัวนี้พันธุ์น้อย ดอกอยู่หน้าบ้านพันธุ์ใหญ่ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ